สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการทำ ice pack ค่ะ ง่ายๆทำได้เองเลยไม่ต้องไปหาซื้อให้เปลืองตังค์นะคะ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือ สีผสมอาหารค่ะ อย่างที่สองน้ำเปล่ามีแท่งคนด้วยนะคะ อย่างที่สามแพมเพิร์สของลูกเรานั่นเองค่ะ อย่างที่สี่ก็คือ ถุงเก็บน้ำนมค่ะ วิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลย เอาสีผสมอาหารค่ะ เทผสมลงไปในน้ำให้ได้เป็นสีตามนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นคลี่แพมเพิร์สออกมาเลยค่ะ แล้วก็จัดการเทสีที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ เทให้ชุ่มเลยนะคะ โอเค เทแล้วทิ้งไว้สักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะ ก็จัดการตัดเลยค่ะหลังจากที่ผ่าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างในมันจะเป็นเม็ดเจลสีฟ้า หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนเลยค่ะ ตักใส่ในถุงน้ำนมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักใส่ให้เต็มเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาเม็ดเจลใส่ไปในถุง เราก็จัดการแพ็คให้เหมือนกับตอนแพ็คถุงน้ำนมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซกันเลยค่ะ หลังจากที่เราแช่ ice pack ของเรานะคะ ในช่องฟรีซเป็นเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง จะเห็นว่ามันเริ่มแข็งแล้วนะคะนี่หลังจากนั้นเราก็จัดการแพ็คเลยค่ะ เวลาจะใช้งานนะคะ เราก็นี่เอา ice pack ใส่เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็เอานมที่ต้องการจะแพ็คนะคะ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยค่ะ จัดเรียง อีกทีนึง เหลือใส่ตรงข้าง แพ็ค เสร็จแล้วค่ะ ก็สามารถเก็บไว้รักษาความเย็นไว้ได้นานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ